ครับ สวัสดีครับผม ครับวันนี้ผมมีเครื่องอัดฟาง SPB หรือซิโคเรียนะครับผม ทุกอย่างมาซิโคเรียทั้งหมดครับ อิตาลีครับนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมเชยกันครับ สวยๆครับ เพิ่งทำสีเสร็จนะครับ เช็คพร้อมใช้งานนะครับ ชุดมัดสวยๆครับนะครับ ดูชุดมัดสวยมากนะครับ มัดสวยกิ๊กเลยครับบล็อกสวยครับตัวนี้นะครับ ครับผมบล็อกสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับวิศวะอินเตอร์แทรกเตอร์ครับ 0985496444 ครับนะครับเครื่องอัดฟาง เช็คพร้อมใช้งานพร้อมทำสีนะครับสวยๆเลยนะครับ สวยมากครับสวยมากตัวนี้นะครับ ลิฟเลยครับพี่น้องนะครับ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับวิศวะอินเตอร์แทรกเตอร์ครับนะครับ สวยเลยครับสวยๆเลยนะครับ อีกรอบครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เครื่องนี้สวยมากครับนะครับทำแล้วนะครับ ดูเลยครับดูเลยพี่น้องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ บล็อกสวยๆครับบล็อกสวยๆนะครับ เป็นบล็อกใหญ่ครับ นะครับบล็อกใหญ่3646นะครับ เป็นบล็อกใหญ่ครับบล็อกใหญ่นะครับ ชุดมัดสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ดูได้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับ